สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องของการอ่านไพ่ให้กำลังใจ ให้มีแรงกายแรงใจ พร้อมเดินบนเส้นทางชีวิตอย่างมีความสุข และเดินไปสู่ประตูแห่งความมั่นคง ความมั่งคั่ง และความสำเร็จ ต้องขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของ Aunty ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่า การเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบคาดไม่ถึง การเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบคาดไม่ถึง เราจะใช้ไพ่3สำรับนี้นะคะ ในการเปิดดูพลังงานของคุณนะ ก่อนอื่น เราจะขอดูพลังงานของพวกคุณกันก่อนนะคะ ว่า พวกคุณทำอะไรกันมาบ้าง เกิดเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้บ้างนะคะ มาเราจะมาดูกันนะคะ ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างนะคะ จะเปิด3ใบพร้อม1ใบไพ่ใต้สำรับนะ ใบที่1 5ดาบ ใบที่2 7ดาบ พวกคุณก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะ เยอะๆเลย เยอะมาก และ 10ไม้เท้า โอ้โห พลังงานที่เข้มแข็งอดทนมากๆเลย และไพ่ใต้สำรับคืออะไรคะ 3ดาบ My God พวกคุณเป็นอะไรกันมานั่นเนี่ย พวกคุณกำลังอยู่ในภาวะของการรู้สึกล้มเหลว ไม่ว่าจะล้มเหลวทางด้านชีวิต ล้มเหลวทางด้านการงาน รู้สึกเศร้าเสียใจกับบางสิ่งบางอย่าง อย่างมาก ในขณะที่งานภาระงานของคุณก็มากมาย ล้นเหลือมาก คุณเป็นเดอะแบกอะค่ะ เดอะแบกมากๆ แบกทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องครอบครัว มุ่งหวังเพียงแค่ให้มันบรรลุเป้าหมาย ให้ทุกคนผ่านมันไปได้ ให้ทุกคนมีความสุข คุณมีเป้าหมายดีๆ มากๆเลยค่ะ เพราะภาระที่เป็น The แบกนี้เอง ไม่ว่าคุณจะต้องแข่งขันกับใครก็ตาม แข่งขันกับตัวเอง แข่งขันกับผู้อื่น คุณพยายามทุกอย่าง เพื่อให้มันผ่านพ้นไปได้ เพื่อให้พ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ คุณพยายามที่จะใช้ความสามารถของตัวเอง ก้าวข้ามอุปสรรคนั้นไปให้ได้ คุณเป็นคนที่เก่งมาก มีความพยายามมาก และคุณก็จะไม่ยอมให้ใครมาลุกล้ำพื้นที่ของคุณโดยเด็ดขาด คุณจะไม่ยอมให้พลังงานลบๆเข้ามากระทบจิตใจของคุณ คุณจะไม่ยอมให้ใครก็ตามที่ไม่ดี เข้ามาทำให้คุณผิดหวังอีก คุณสามารถเยียวยาจิตใจของตัวเองได้ คุณเป็นคนเก่งมากเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าใช่ฟังต่อ ถ้าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ของคุณ แต่คุณอาจจะฟังไปก็ได้นะคะ เพลินๆไป เผื่อจะมีข้อความบางข้อความส่งถึงคุณ เพราะการที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เรามีพลังงานตรงกัน เราจึงเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะมาดูกันต่อนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบคาดไม่ถึง จากภาวะงานที่เยอะมาก ภาระงานที่ต้องรับผิดชอบของคุณเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ด้วยความมานะพยายามของคุณ ความอุตสาหะ ความเก่งของคุณ ความมีความอดทนของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบคาดไม่ถึง ต้องมีแน่ๆค่ะ จักรวาลเล็งเห็นแล้วว่าคุณเป็นคนเก่ง มีความอดทน มีความมานะ จักรวาลจะส่งความเปลี่ยนแปลงอะไรมาให้คุณนะคะ ไพ่ใบแรก ว้าว เด็กเหรียญ ไพ่ใบที่สอง ห้าเหรียญ ไพ่ใบที่สาม ห้าถ้วย ต่อนะ ไพ่ใบที่สี่ The Wheel of Fortune และไพ่ใต้สำรับ โอ้โห คุณคะ อุ้ย ตก <laughs> ขอโทษจ้ะ ขอโทษค่ะ เอาใหม่ ด้วยความดีใจค่ะ ได้ไพ่ใบนี้แล้วดีใจมากๆเลย คุณดู The Strength จักรวาลบอกว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณจะเกิดขึ้นในตัวคุณ คุณจะสร้างความแข็งแกร่งมาจากตัวคุณเอง คุณจะต่อสู้กับอุปสรรคได้ด้วยความชาญฉลาดของคุณ คุณเป็นคนที่เก่งมาก มีสติปัญญา มีความสามารถ เพราะฉะนั้นคุณจะใช้สติปัญญาความสามารถของคุณที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบคาดไม่ถึงเลยค่ะ ด้วยไพ่ The Strength นี่เอง เพราะความแข็งแกร่งของคุณนะคะ ตั้งไว้ตรงนี้เนาะ ค่ะ เพราะความแข็งแกร่งของคุณ จักรวาลบอกว่า นี่คือเวลาของคุณแล้ว ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน เพราะความแข็งแกร่งของคุณ จะทำให้ ความเศร้าเสียใจ ภาวะของความที่รู้สึกล้มเหลว ภาวะของการที่ต้องแบกภาระยิ่งใหญ่ ความรู้สึกเสียใจใดๆของคุณ กำลังจะหมดไป คุณจะลุกขึ้นมายืนอีกครั้งหนึ่งได้ด้วยตัวของคุณเอง แบบที่คุณคาดไม่ถึง ภาวะความขาดแคลนเงิน ใดๆ บางจะเกิดปาฏิหาริย์ให้คุณมีงานใหม่เพิ่มขึ้นมา ทำให้ภาวะการขาดแคลนเงินของคุณ จบสิ้นลงแบบคาดไม่ถึง คุณจะได้พบกับ เงินค่ะ การได้รับเงิน การได้รับสิ่งใหม่ๆ การได้เจอสิ่งใหม่ๆ บางคนที่ตกงานอยู่ก็จะได้งาน ส่วนคนที่มีงานอยู่แล้ว ก็จะมีงานใหม่เข้ามา ทำให้ คุณมีเงินเพิ่มขึ้น คุณมีเงินเพิ่มขึ้นและคุณก็จะมีเงินใช้จ่าย ทำให้ภาวะ การขาดแคลน จบสิ้นลงแบบคาดไม่ถึงค่ะ คุณจะงงมากๆว่า มันมาได้อย่างไร เพราะอะไรล่ะคะ เพราะความแข็งแกร่งของคุณค่ะ ความแข็งแกร่ง และถึงเวลาแล้ว ที่ ความเสียใจ ความล้มเหลว ความขาดแคลน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจบแล้วค่ะ มันจบแล้วจริงๆ คุณจะได้พบสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ ที่จะ ทำให้คุณ สร้างชีวิตของคุณใหม่ และก้าวเดินไปด้วยความมั่นคง สิ่งเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงคือ คุณจะได้เดินไปบนเส้นทางใหม่ ที่มีความมั่นคงมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น เพราะจักรวาลบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงแบบคาดไม่ถึงที่ดีเยี่ยมอันนี้ค่ะ แล้วเรามาให้ไพ่นางฟ้าแนะนำคุณนะคะ นางฟ้าจะแนะนำอะไรให้คุณอีกคะ มาดูกันนะ ไพ่นางฟ้าจะแนะนำอะไรให้คุณ เตรียมตัวรับสิ่งที่ไม่คาดไม่ถึงเลยนะ มาได้ยังไงเนี่ย <laughs> หลงมา อยากอยู่ด้วย มาดูค่ะ ไพ่นางฟ้าจะแนะนำอะไรคุณอีกคะ กับการเปลี่ยนแปลงแบบคาดไม่ถึงครั้งนี้ ว้าว ดูสิ นางฟ้าบอกว่า ไม่เกิน 1 อาทิตย์เลย การเปลี่ยนแปลงนี้จะมาเร็วมากเลยนะคะ นางฟ้าบอก เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงอันนี้ได้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งอะไรคะ และก็นางฟ้าบอกว่า ให้ดูสัญญาณจากตัวเองค่ะ สัญญาณที่มันเกิดจากความแข็งแกร่งของคุณภายใน มันกำลังก่อเกิดขึ้นมาแล้ว มันจะสร้างสิ่งดีๆให้กับคุณ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงแบบคาดไม่ถึงที่ดีมากที่ดีเยี่ยม คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่มีความสุขในการดำเนินชีวิตตั้งแต่นี้เป็นต้นไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Aunty เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ มีความสุขกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ